จากเพจหมอช้างทศพรศรีตุลา ช่วงนี้ดวงดาวแรงและยังมีปรากฏการณ์สุริยุปราคา โดยเฉพาะราศีเมษและราศีตุลให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุและความขัดแย้งการมีปากเสียงกับคนรอบตัว แนะนำให้สวดคาถาสุริยบัพพา-จันทบัพพา เป็นเวลา เจ็ด วันก่อนออกจากบ้าน เรามาสวดมนต์พร้อมกัน ตั้งจิตให้สงบ สวดนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถตังมะมะ ตังทยะตาวตัง มะมะตังวติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ทุกๆท่านพระคุ้มครองค่ะ